อิหยังครับ อิหยังครับ เบิ่งครับ อิหยังครับ พี่น้องว่าอิหยังครับ อิหยังครับ อิหยังครับ ที่เป็นกระดุกกระดิกอยู่ครับ อิหยังครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับ อิหยังก็เบิ่ง ค่อยมาเบิ่งกัน ระหว่างรอวัตถุดิบ เราไปหาย่างเลาะสวนเพิ่นก่อน เบิ่งครับ เกิดโรคระบาดนี่อยู่ได้สบายสบายเลย บ่ต้องซื้อจักบาทก็ได้แต่ละมื้อ เบิ่งเอา บักม่วง เบิ่งยอดผักตำลึง สุด กล้วยหอม <laughs> อันนี้เป็นบ่หลาย อันนี้ต้นหยัง ไชยา กล้วยหอมครับตัวนี้ เป็นจั่งใดครับกล้วยหอม <laughs> ก็ได้ได้กินแล้ว ที่นี่ก็จะเป็นสวนข่า พี่ข่ารกก็รก แต่ว่าหน่อหลายครับ หน่อหลาย หน่อใหญ่ พออยู่พอกิน บ่ต้องซื้อจักบาทก็ได้แต่ละมื้อนะ อยู่ได้เป็นปีครับ บ่แม่นเป็นเดือน บ่ออกไปไสเลยก็ได้ แต่ละมื้อ อยู่แต่เรือนนี่ล่ะ ลวกผักลวกหญ้ากินกับจ้ำแจ่วก็แล้วครับ แต่ละมื้อกินอิหยังหลาย เบิ่งต้นบักมี่ก็บ่ทันได้เป็นหน่วย แต่กำลังเป็นหน่วยครับ เบิ่งเอาพี่น้อง อยู่ได้ส่ำผมบ่ นี่หน่อข่า เดี๋ยวมื้อแลงสิลกหน่อข่านำ ตัดภาพไปเลยครับ เบิ่งวัตถุดิบสำคัญของเรา ไปกันเร็วๆ ต้มอึ่งครับ ได้อึ่งมาสามโล พ่อเฒ่าเพิ่นไปซื้อเอา บ่ได้ไปไต่ดอกครับ <laughs> หายาก แพงก็แพง โลละสามร้อยพู้นเด้อครับ ช่วงนี้นะ พอได้กิน อยาก <laughs> อยากหยังก็ไปซื้อกินนำครับ อยากต้มอึ่ง ซื้อมาสามโลครับ มาขายต่อสองโล เราก็กินโลหนึ่ง เขาเจ้าได้มาสามโลเนาะ ขายเบิด บ่ซื้อเบิดเขาเจ้าก็บ่ขาย ไป เอาอึ่งไปชั่งครับ ไปชั่งอยู่ร้านค้าเอา เอา เอาใส่ตาชั่งเขาเจ้านะ <laughs> บ่มีตาชั่งเนาะ ไปชั่งอยู่ร้านค้า แบ่งเป็นสามโล ถุงละโล เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาเอา เขาเจ้าสั่งไว้แล้วสองโล เราก็กินซะโลหนึ่ง ต้มกินแซ่บแซ่บ ไปครับ ไปแล้ว อึ่งนี่ก็ อึ่งเผา สิบสี่สิบห้าต่อโล สามร้อยบาท แพง สั่งเบิ่ง มันมักขนาดสิบสี่สิบห้าตัวไข่เต็มท้องเอาง่าย มาสั่งซื้อเราก็เอาถุงเพิ่นพร้อมเด้ ค่ะ เขาเจ้าก็ใจดีเนาะ <laughs> เอาสั่งไป ถุงละโล สี่หูหน่อยหนึ่งให้มันหายใจเดี๋ยวมันตาย ตายก่อนเจ้าสิเอาซะ เนี่ย ใส่ ใส่จั่งใดก็บ่พอเด้อครับเนี่ย สิบห้าตัวเนาะถุง
ซึ่ง
ใส่ไป
เจออีกครับไม่หลายตัวสิบห้าตัว
ใส่ไปใส่ไปก็บ่พอให้โชว์เบิ่งก่อนไข่เต็มท้องครับ ได้มาก็ฟ้าวต้มเลยนะครับถุงต้มมันไข่ออกเบิดนี่นะ ใส่มาครับโอ้สั่งเบิ่ง้
เหลือที่พ่อแบบ โอ
สิบห้าโลนึงพอดีครับ สิบห้าตัวนี่รับเอาถุงเพิ่นพร้อม ขอได้เด้ออย่าว่าครับ สามถุงหนึ่ง
เนี่ยครับเองครับ
เอาเอาเลยครับ
เห็นไหมอึ่งเผา
อืม โลสุดท้าย
ซูโม่ก็ได้มั้ง
ใส่ไป
จะเอาเข้ามาใกล้หน้าก็ได้
สอง นับเบิ่งก็ได้ครับ
นี่
อื
นี่
ม
เออ
เออ
ทารุณกรรมเด็ก
แซ่บแล้วนะครับอาหารบ้านเฮา
นี่แหละอืม สิบสามสิบสี่ตัวนี่นะครับ
เนี่ยถ้าวันนี้กับปลาเฮากับมาสั่ง
ตัวน้อยแน่ก็สิบห้า ตัวไข่ครับไข่เต็มท้องอะไรเนี่ย
ตัวสุดท้าย นี่จะค่ะตัวสุดท้าย ที่ยังไงสุดตา ขอบคุณมากครับ นี่เองเป็น ไปพอแล้ว
มาแล้วครับ ส่วนประกอบสำคัญ ใบส้มเสี้ยวพี่น้อง